สวัสดีครับนี่ก็คือวิธีการเรียก
ถ่ายไหม
พนักงานนะครับ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
บีบนะครับพนักงานนะครับโจ้กำลังเรียกมาแล้วครับมาไวมาก
ไปมากไปมาก
นี่จะเป็นการเล่าประสบการณ์นะครับที่ศักดิ์สิทธิ์ได้เลือกมาที่นครพนมนะครับ สวัสดีครับนี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับผม
<laughs> ตอนนี้เรามาทัวร์ที่
งาน 6 วันเรื่องเล่า
นครพนมนะครับ
ใครพาทัวร์ครับ
นี่ครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ รับตำแหน่งใหม่ที่นครพนม
ฉลองตำแหน่ง
พอภูมิใจไหมครับ ถามว่าภูมิใจไหมครับ
ใช่ครับที่เลือกจุดนี้ครับ
ครับผมภูมิใจมากเลยครับที่เข้ามาเมืองนครพนมครับเป็นเมืองน่าอยู่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวครับเงียบสงบดี
ผู้คน เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักเมืองแห่งการฝึก
นครแห่งการฝึกครับ
หนีจากนั้นแล้วยังมาเจอที่
ก็ดี
ดีแล้ว
แต่ว่ามันจุกจิกมันบ่ได้เป็นแบบนั้น
<laughs> ไม่ใช่อิสระ ของการเรามาทำงานแล้วประมาณนี้
บ่คือหา
มีสนามบินป่าวะนครพนม
มี
มีลมนะครับนี่ก็จะเป็นวิธีการใช้ตู้นะครับตู้ชงกาแฟมีโอวัลตินนะครับ
เอามือต้องเลยมือจับ
เมือง นครพนม
บ่มันบ่ดุนะแต่เก่า
แสดงว่าเคยกินบ่อยนะครับนี่เคยกินบ่อย
อยู่มันแต่เก่า บ่อยู่โรงเรียนก็มีเด้อ
โรงเรียนไหน
โรงเรียนสี่เฮา
มันมีหรอบ่เอาวางสั่น
มี
เอ๊ะอยู่คนสมัยแล้ว
เลยเนี่ย สัมพอ ก็ได้เห็นเป็นเนาะ ก็ว่าอยู่คือนั่น
10 บาทได้เนี่ย โอ้ตาย ถือได้เป็น
เป็นไงครับรสชาติ ผมบอกถึงรสชาติเลยครับ
เหมือนโอวัลตินเลยครับ
โอเคครับอร่อยมากจากกันด้วยภาพนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้
สักหน่อยไหมครับ
นะคะเข้าชมใต้ฐานนะคะ
ถึงเวลายามเช้านะครับเราก็มาดูรอบๆนะครับ
ที่เทวาเจ้านะคะ ขอความร่วมมือกับทุกท่านนะคะท่านที่จะเข้ากราบไหว้สักการะบูชาองค์พ่อปู่พญาศรีสัตนาคราชในเขตรั้วขาวแดงนะคะขอความร่วมมือกับทุกท่านนะคะให้สวมหน้ากากอนามัยทุกท่านเลยนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะคะแล้วก็ป้องกันไวรัสโควิด -19 แล้วก็ไวรัสต่างๆนะคะ ท่านที่ขึ้นกราบไหว้สักการะพ่อปู่องค์พญาศรีสัตนาคราชนะคะรองเท้าไม่ต้องถอดนะคะสามารถสวมใส่รองเท้าขึ้นไปนะคะจุดธูปเทียนนะคะนั่งบนเก้าอี้ถวายคำบูชา
เมื่อคืนฝันเหรอ ถึงเวลาได้เดินกลับฐานที่ตั้งนะครับหรือที่บ้านพักของ ศักดิ์สิทธิ์ขอนคูณนะครับผม
ฟังเล่าแต่ยางสิหลาย เมืองเลยเด้อยาหลายคัก หลายแต่สิ แม่นนะ
เป็นจังซี่นะมันบ่ ไว้ อยู่ในเมือง
น่าสน24ร้องเพลง เต็มยศ เจอ
ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับผม ก็เป็นการกล่าวอำลาเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ
หน้าแห้ว
นายเหี้ยว
ศักดิ์สิทธิ์ขอนกูลนะครับ เมื่อคืนก็อดนะครับอด
ใกล้ใกล้ใกล้
เออน่าเหี่ยวว่าไง
สาวไซไลน์ไปนะครับผม
ว่างก็ไปเล่น
ภูเขาก็ได้
เห็นบอกว่า
บรรยากาศก็ดีน่าเหี่ยว
จะ คุยกับสาวไซไลน์นะครับ
สังคม
เออใกล้ๆ
ติดเลยเหรอ
ทันสังคมไปหนองคาย
สังคมเขาเชียงคานหอดเหรอหน้าเหี่ยวเลาะโค้งไปน่ะ
แมน มา
บ่เลยบ่ไกลหรอก
เขาทาบอมาแวะทาบอมาทาบอไปพอดีทางเดียวกันสบาย
ย่ามกลับก็กลับ ลง
บ่ได้
เออ
เลยเขาชุมแพ
แล้วล่ะคันขอใหญ่ก็สิบ่ใหญ่ไปหน้าแห้วดอก
เออให้ไป
ขอใหญ่ก็สิบ่ใหญ่ไปหน้าแห้ว
ซิงไหมให้ไปซิงไหม
ใหญ่ไปอยู่แถวมันกันดารโยมของรูปลงมาไปอยู่แถวแรกเอาอยู่
เอาไป เออ อันนี้เลย
ถ้าบ่มี
มุ่งหน้าสู่ พระธาตุพนมครับ
มุ่งหน้าสู่ พระธาตุพนมนะครับอำเภอพระธาตุพนมต่อไปนะครับผม